เปิดหน้าไปเลยเปิดหน้าไปเลยเปิดหน้าไปเลย เออ อิ่มรับลงอ่ะ
ยิ้มหวานลูก
เออ เป็นหรือมันเป็นมันไปได้ลง ลำบายวะ เอาเพลงโก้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 ไหม โอ้ โอ้ใส่ได้ เออเอากันเลย ฮะ มันเล่นกีตาร์อยู่วงนู้นเลยเกิดไป มารำโนราวงนี้ โนรากูยิ้มเหมือนกูโม่อย่างตุ่มเลย โอ้โห ไม่ เสียไม่เสียหาย เมื่อไรเดียวเราโนรา มันนั่งเดียวเราโนรา เนี่ยพี่น้องกูจะเป็นแบบนี้เพ่ รู้แม่ก็ป่าหนังอยู่นั่งเวทีกัน โอ้ นี่มันพิดกับแนวที่มันร้องเพลงมากนะ
คิดหากันมากเลย เพลงช่วยชีวิตมารำโนรา
เดินเดินปั๊บปั๊บ เออ โอ้เต่งตุ้งเต่งตุ้งนี่
นวลต่างตัว
นายช่วยช่วยรู้เลย แต่งหน้ามาอยู่มันรับด้านนั่นเลยนะ ไม่กล้า ใจได้นี่ใจได้ ไม่ค่อยรำเลยเจ้ามาตายเด็กๆเลย
ผมครั้งแรกในชีวิตเอ็นเขารำโนรา
มึงรู้จักเพลงไหม ชอบใช่ไหมชอบ F วรันยู F วรันยู F F หรือ F
F F F เล่เอวมันร้อน
เมื่อก็เฮียมเดี๋ยว
โดนว่าโคโยตี้เลย
โอ้ เดิน โนราตาล่าในวงโคตรรุ่ง ตาล่าวงรุ่ง ปรบมือดังๆที่พี่น้องครับ โอ้ มาท่านเลย ในน้องเอฟบอกพี่น้องแฟนคลับกันนะว่าเราวันชื่อวงอะไรคนไหนกันแนะนำไม่โต๊ะ
อ๋อผมชื่อเอฟวรัญยูนะครับวงฟินนะครับ มีผลงานเพลงที่ก็ออกไปแล้วก็มีเพลงนางฟ้าไม่ใช่ไร
หนักกว่าไม่กล้าเลย
เพลง หัวยกยก ของทุนนะครับ
เพลงยกยกมึง
แฟนยกยก
โอ้
นะครับ
ตัวยกยกเจอของกูเลย
มัน
กูนึกไม่ออกมาเพลงกู
ทีนี้ผม ไม่รำโนรานานแล้ว
เขาเคยรำโนรามาก่อน
เคยรำเลยตอนเด็กๆถึงก็ไม่รำเขาก็แจ้งความ
เพราะอะไรรู้
ผมไปหลักรำก็ถึงเขาแจ้งความ
อามคนหลายรำคนหลายรำอันนู้นหลักรำไม้มู่ขับรถได้ไหมอ่ะ
ก็พอได้นิดนุ้ย
เป็นก่อนนั่งมาก่อนโนรา
เป็นก่อนนั่งเลย
ก่อนนั่งขึ้นโม นักร้องเพื่อชีวิตขับรถนั่งก็จะได้
เอฟพาทีด้วยฝีปากมาฝากแม่ที่นั่งแลตากน้ำค้างอยู่กลางห้างแม่
โอ้ดังขึ้นดี ใส่ได้ค่ะ
สายน้ำค้างจับแสงไฟดูแวววาวและแพรวพราวสวยงามยามราตรี
ไปได้แต่งเองนะ
แต่งเอง
นำทางจับไส้ไฟ
คม
อม
อย่าเล่นตัวหัวไม่ตู้
อ้าว
เอาอย่าไปหัวดูละ
ไม่มัวแล้วกูไม่มัวแล้ว
เอฟเหมือนเรือลำน้อยแม่นะ เอฟเหมือนเรือลำน้อยมาพึ่งรัก มาฝากรักแม่ไว้อย่าไหนนี้
เอฟ เอฟ
เอฟ
เอฟ
มันฟังเหมือนแฮะเหมือนแฮะ เอฟเอฟ
เอฟ
เอฟ
ฟังคำอ่อนสุนทรพจน์บทกวีเอฟชาตรีลูกเปล่าได้เข้ามา
ได้ลูกหนูเราไปได้ นาว่าจิ้ม
ขอขอบคุณนายเอกนายเอกนะ ขอขอบคุณ พี่เอกที่ให้โอกาสถ้าผิดพลาดสิ่งใดพี่เอกอย่าได้ถือสา
น้อย
เก็บได้เยอะ
ไม่ได้
เพราะลูกเอฟไม่ใช่มโนรา นี่ลูกเอฟนี่ไม่ใช่มโนรา เอฟเป็นนักร้องอยากลองหัด ดู
เรือมอกแค่ทิ้งเรือไม่ผ่านมัน ใจได้
อนุรักษ์สิ่งตายพอนาแม่นายได้นา ให้กูกองรองการให้โลกรู้
หัวกรอนดีวันโนราที่ต้นด้วย
เนี่ย
อยากเต้ดูล่ะเรา
เด็กๆยุคไม่น้องนาควรเชิดชู นี่เด็กๆยุคไม่ควรเชิดชู เป็นความรู้สืบสานกันต่อไปโอ้เป็นความรู้สืบสานกันต่อไปน้องเอ๋ย
ได้เลย ปรบมือดังๆที่แต่พี่น้อง
ขอบคุณครับ
กูก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะร้องกระติ้งร้องเพลงร้องกับโนรา
ว่าคนโนรา
ในเพลงเธอที่ว่าดังสุดว่าเปื่อนนั้นเพลงไรเธอไปร้องตักฮิตไปลูก
ไม่ดังเลยไม่ใช่ผม
กูตั้ง30 กว่าล้านวิวไม่ดังเพื่อลูกก้องกูเพลงแต่ละเพลงไม่ถึงหมื่นวิวอยู่
เรือ
ตอนเลย ต้องอ่านว่า
ไปได้นะ
อ่ะได้ลอง
ลองเลยสักตอน
สักตอนลูกสักตอน
เป็นแฟนยบยบที่เธอแอบคบเอาไว้คลายเหงา ไม่อาจเทียบเท่า ตัวจริงของเธอหรอกนะ เป็นแฟนยบยบที่เธอแอบคบสนองตัณหา สื่อส่งคงไร้ค่าได้เป็นแค่แฟนชั่วคราวของเธอ ตอนเขาเพลอแล้วเธอมาเอาฉัน
มาเจอฉัน
มาเจอฉัน
มึงนี่เป็นแควนจริง
เอ้าผมชอบ
ไม่ก็ลองแบบเดียวดีแล้วค่ะ
มาโอฉัน ผมชอบ
ยับมาเยี่ยมไปนี่ตลก
ใจลาวอ่ะค่ะ
เกลือในติ๊บเราลูก
เดี๋ยวถอยให้เด็กก็ได้เดียวดีก็ค่ะ
นี่ตามโนราเลย
อ่ะ
ตามโนราเลย
ว่า
ไปนอนตับนั่งชื่อพิมพ์มาว่าซื้อ
ไม่ใช่นี่มันเป็นศิลปะ
โอ้ศิลปะการ
เป็นศิลปะเป็นศิลปะ
ชอบ ช่วย
ส่วนตัวมันช่วยห้าม
ผมไปเป็นนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกะลาโงก
เดี๋ยว ฝากพี่น้องแฟนเพลงด้วยนะครับเด็กๆตาก้าวไปใน YouTube ไปพิมพ์คำว่า F
F
วรัญยู
ครับ
นะครับก็ฝากครับพี่น้องขอบใจหมากลูกวันนี้ได้มาแสดงความสามารถ
ขอบคุณนายเอกมากๆครับให้โอกาสวันนี้ไม่นึกไม่ฝันไปเลยไหนรำไม่รอดเลยก้าวคนช้ำอยู่จุดเม็ดเดียว
แต่เดี๋ยวประตูไปตรงเองกับครับ
ไม่ถือ
อีโน่
อย่าไปยุ่งเขาเลยครับพี่น้องปรบมือให้น้องเอฟอีกสักครั้งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 